New Suzuki Burgman สี่ร้อย นะครับ รุ่นใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม มาด้วยสี Solid Iron Grey และนอกเหนือกว่าสีที่พิเศษแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าในตัวรถเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ รูปทรงภายนอกนะครับได้ถูกออกแบบให้มีความเพรียวบางและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ภายใต้แนวคิด The Burgman Coupe ที่มีความหรูหรา สง่างาม และสมรรถนะของตัวรถที่ให้ความสะดวกสบาย มีประสิทธิภาพอย่างครบถ้วน ชุดโคมไฟหน้าโคมคู่แบบ แอล อี ดี ใช้งานร่วมกันกับ Multi Reflector ที่ช่วยเพิ่มความสว่าง และทัศนวิสัยในการมองเห็นยามค่ำคืนได้อย่างยอดเยี่ยม ทางด้านไฟท้ายนะครับก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน วงล้อแบบใหม่สีน้ำเงิน ช่วยเติมเต็มให้กับสีของตัวรถ ให้ลุคดูเท่และทันสมัย อีกทั้งสีน้ำเงินนี้นะครับยังบ่งบอกถึงความเป็นซูซูกิอีกด้วย เบาะนั่งแบบ Dual Seat ที่ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยม เพิ่มความหรูหราด้วยการเดินเส้นด้ายแบบตะเข็บคู่สีน้ำเงิน ตัวเบาะเสริมความหนาขึ้นเพื่อให้การใช้งานที่มีความนิ่มนวลมากยิ่งขึ้น พนักพิงของผู้ขับขี่เนี่ยสามารถปรับได้ถึง สอง ระดับ และเอาใจสายเดินทางด้วยช่องเก็บของใต้เบาะขนาด สี่สิบสอง ลิตร ใหญ่สะใจเลยครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหน้าเนี่ยมีถึง สอง ช่อง พร้อมช่องชาร์จไฟสำรอง สิบสอง โวลต์ windshield ด้านหน้าทรงสูงที่ออกแบบให้ลดแรงลมปะทะ และลดแรงลมหมุนวนขณะขับขี่ที่ความเร็วสูง และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยของรถคันนี้ มันมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลัง ดิสเบรกหน้าคู่ขนาด สองร้อยหกสิบ มิล หยุดรถได้ดั่งใจสั่ง ปลอดภัยมากกว่าด้วยระบบ Traction Control ที่ปรับให้ละเอียดมากขึ้น พร้อมทั้งสวิตช์ควบคุมเปิดปิดการทำงานไว้ที่แฮนด์ด้านขวา ซึ่งเป็นสวิตช์ตัวเดียวกับสวิตช์สตาร์ท พร้อมอัปเกรดระบบสตาร์ทแบบ Suzuki Easy Start System ที่กดเพียงครั้งเดียว เรือนไมล์ขนาดใหญ่แบบอนาล็อกอ่านง่ายและชัดเจน บวกกับจอดิจิตอลแสดงค่าต่างๆของตัวรถ แถมยังมีสัญญาณไฟแสดงผลขับขี่แบบ Eco Drive เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่เนี่ยเรียนรู้เทคนิคการใช้คันเร่งให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดนะครับที่เป็นจุดเด่นของคันนี้ก็คือระบบช่วงล่างด้านหลังแบบ Link Type Monoshock ช่วยให้ทุกการขับขี่เนี่ยเป็นไปอย่างนิ่มนวลทั้งทางเรียบและทางขรุขระ นอกจากนี้นะครับตัวโช้คเนี่ยยังสามารถปรับตั้งค่าสปริง preload ได้ถึง เจ็ด ระดับอีกด้วย และสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ มันเป็นรถที่ Import มาจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เห็นแบบนี้มันได้ความแรงมาจากญี่ปุ่นแบบไม่มีกั๊กเลยครับ จอดนิ่ง ๆ อย่างนี้เราอาจจะไม่รู้ครับ แต่ถ้าลองขับขี่ดู คุณจะรู้ได้เลยว่ามันสามารถทำความเร็วสูงได้ใช้ย่อยเลยนะ ด้วยเครื่องยนต์พิกัด สามร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้า ซีซี ปรับปรุงภายในใหม่ทั้งหมดครับ ระบบจุดระเบิดแบบหัวเทียนคู่ บวกกับหัวฉีดแบบ สิบ รู ช่วยให้การจุดระเบิดที่ดียิ่งขึ้น และทำให้รถเนี่ยมีอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้นในทุกย่านความเร็ว ชุดท่อไอเสียแบบใหม่ มีชุด catalytic แบบรังผึ้งช่วยในการกรองไอเสียได้เป็นอย่างดี และเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ยังผ่านมาตรฐาน Euro Five อีกด้วย ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถไปทดสอบขับขี่ได้ที่โชว์รูม Suzuki Big Bike ทั่วประเทศได้เลยครับ